ยอมรับกับสื่อแบบชัดๆว่าสถานะตอนนี้โสดแล้วครับ เลิกรากับแฟนสาวหญิงปริยากรเป็นที่เรียบร้อย ส่วนสาเหตุที่จบรักครั้งนี้เนี่ยคุณแจ็คก็บอกว่าเป็นเพราะว่าตัวเองล้วนๆเลย ไม่ใช่เพราะความเจ้าชู้แต่อย่างใด พยายามปรับกันแล้วแต่ก็ไปไม่ไหว ก็ไม่อยากจะฝืน ยืนยันว่าจบกันด้วยดีและขอโทษที่ทำให้ต้องเป็นข่าวขึ้นมาครับ
ก็จบกันด้วยดีครับ
ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากมาแบบเพิ่งคบแล้วก็แบบอ่ะเลิกกันแล้ว
ใช่ใช่จริงๆก็จริงๆก็คบกันมานานพอสมควรแต่แบบเพิ่งมาเปิดตัวอะไรเงี้ยบางคนก็บอกเอ้ยเพิ่งไปออกรายการเองอะไรเงี้ยฮะแล้วก็แล้วก็เลิกกันแล้วอะไรเงี้ยก็แอบแอบแอบเสียดายแล้วก็แอบแบบรู้สึกแบบเฮ้ยมันไปต่อไม่ได้จริงๆก็ก็ไม่ไหวไม่ต้องฝืนอะไรไม่มีเรื่องเกี่ยวกับความเจ้าชู้หรืออะไรฮะมันเป็นเรื่องของอ่าส่วนตัวในเรื่องของแบบการแบบพยายามปรับกันแล้วอะไรเงี้ยผมมันเป็นคนพูดจาแบบอาจจะไม่น่ารักด้วยแบบบางทีแบบทำงานมาเหนื่อยๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็อาจจะจริงจังกับชีวิตเกินไปทำให้อาจจะให้น้องอาจจะมองว่าแบบเอ้ยมันดูกดดันมันไปด้วยกันไม่ได้ในเรื่องของแบบนิสัยส่วนตัวทั้งคู่ครับ
พอมีเพลงแล้วมีข่าวเลิกกันอีกคนก็ว่าอุ้ยเลิกโปรโมทเพลงหรือเปล่า
โอ้ใช่ใช่มีคนพิมพ์กันเยอะเลยครับมีผมแบบว่ามึงเอาอีกแล้วนะอะไรเงี้ยเลิกกับใครมึงปล่อยเพลงเดือดร้อนคนในวงการอะไรเงี้ยผมก็
เออ
เออ
<laughs> ผมเป็นของผมอย่างเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับที่แบบว่าอาจจะทำให้แบบเข้าใจผิดแล้ว
พร้อมมีใหม่ยังสำหรับเรา
ก็ มีมีก็มีคนแบบว่าในเรื่องของแบบมีคนคุยแต่ก็ยังแบบไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวมีไปญี่ปุ่นกับนิกกี้พรุ่งนี้
อืม ไม่ เออ ไม่ไม่เข็ดไม่ไม่ปิดตัว
ไม่เข็ดไม่ไม่มีไม่
ไม่ปิด
แต่มันไม่เร็วไปใช่ไหมเพราะเราเพิ่งประกาศเลิกไปเรามีคนคุยใหม่แล้ว
ไม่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 คุยไปเรื่อยคุยไปเรื่อยคุยไปเรื่อย
อ่า
ทุกคนมากเลยนะครับที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ